ความเร็วในการหมุนเรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้
แจ้งเตือน
ฮาร์ดแวร์เรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้ ฮาร์ดแวร์เรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้ ฮาร์ดแวร์เรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้
ถามที่นานตาไหมที่บอกงานตาต้อง
ฮาร์ดแวร์เรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
บินนั่นน่ะ
ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้
ระวังระวัง
ฮาร์ดแวร์เรดาร์ด้านบนเกิดข้อผิดพลาดการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
บินขึ้น 30 เมตรเลย
ในระบบเสถียรภาพระดับความสูงใช้งานไม่ได้
เครื่องยูคา ไม่รู้โทรศัพท์น่าจะบินแล้วบินเรดาร์บินปิดยังไงแปลงเรดาร์